ท่านนะครับ
มายืนตรงหน้าเลย
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
บัง ได้ไหม เอาเลย
ผมสมเกียรติพุทธพิมพ์ครับจาก ศูนย์สุขภาพพืชอำเภอน้ำขุ่น วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรอัครวัฒน์ ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง ยางพารา แล้วก็เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนแล้วนะ <laughs> คุณอนันต์ <laughs> ไอ้ที่รู้นะครับก็ตามประสบการณ์นะครับเพราะว่า อย่างผมได้มา ได้เข้าสู่ organellelife ก็เริ่มต้นจากยางพารา คือประสบปัญหากับตัวเอง เหมือนที่ในเทปออกอากาศหลายท่านก็คงจะเคยได้ดูนะครับ ของผมนี่ก็คือเคส ฆาตกรข่มขืนยางเล็ก เงินมันยั่วใจ <laughs> ไม่ใช่ครับก็คือ มันก็มีหลายๆอย่างนะครับที่มีส่วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ผมต้องแล้วก็หลายๆท่านก็คงอยู่ในเคสนี้นะครับ มันก็สร้างปัญหาให้เราก็คือ กรีดไป เรื่อยๆและทีนี้มันก็ เริ่มที่จะไม่ออกยางก็โทรมเพราะเราไม่รู้ว่า ต้นปัญหามันคือต้นเหตุมันคืออะไร มันทำให้เราต้องหาทางออกให้ตัวเอง ผมเริ่มค้นหาก็คือจาก อินเทอร์เน็ต พอได้เจอกับ organellelife ก็ได้สั่งซื้อเอามาใช้ โดยสมัครสมาชิก ผมโทรไปที่เชียงใหม่ ตามฉลาก
ข้างขวด
ข้างขวดครับแล้วก็สมัครสมาชิกที่เชียงใหม่ก็ใช้จากเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วก็คุณอัครวัฒน์ลงไปหาเดือนมกราใช่ไหมครับ
มกรา
ก็ประมาณ หลายเดือนเลยนะ
4 เดือน
4-5 เดือน ผมก็สั่งใช้เรื่อยๆแล้วก็แนะนำต่อเรื่อยๆแล้วก็โดนเจออะไรเยอะแยะไอ้สิ่งที่เราแนะนำก็คือสะท้อนกลับมาก็คือมีดีมั่งแล้วก็ไม่ดีมั่งส่วนมากก็ไม่ดี เชื่อมันทำไมไอ้เกียรติ ทำยางพารามาแค่2 ปีมันจะไปรู้อะไร เชื่อมันทำไมเอาอะไรกับมันสะท้อนกลับมา มันทำให้ผมเกิด ใจสู้ก็ของกูดี ทำไมกูจะไม่พิสูจน์มึงรู้ว่านี่คือสิ่งที่ดีๆญาติยังไม่ได้ใช้เลยครับทุกวันนี้ ยังไม่ได้ใช้จริงๆพอเขาจะใช้ผมหลบ หลบอยู่2 อาทิตย์เขาไม่ตามก็ช่าง คืออยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่ดีๆมันมีจริง เราไม่ต้องไปเชื่อเฉพาะคนที่เขาทำมา 10-20 ปี เราลองเชื่อ ลองเปลี่ยนวิสัยทัศน์ลองเปลี่ยนความคิดใหม่ๆมาเชื่อคนที่เขาค้นหาคนที่เขาค้นคว้า อันนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังพิสูจน์ให้เขารู้อยู่ว่าพยายามให้เขารู้ว่า เราต้องเปลี่ยน วิสัยทัศน์เก่าๆเปลี่ยนความคิดเดิมๆจากที่ เราจะเอาแต่ ความคิดเก่าๆความเชื่อเดิมๆว่าภาคใต้อะไรก็ภาคใต้กรีดยางอะไรก็ภาคใต้ลองมาเป็น เชื่อลาวภาคอีสานดูสิ ผมบอกว่าผมท้าภาคใต้มาแข่งกับผมกรีดยางผมทุกวันนี้นะครับ เชื่อไหมว่าภาคใต้อย่าง2 วันที่แล้วผมยังเจอมากับพี่ชายเขาบอกเขากรีดมา8 ปีผมบอกยังไม่ต้องพูดเลยค่ะ พูดกับเฒ่าแก่ดีกว่าพอเฒ่าแก่มาผมบอก จะกรีดแข่งกันดูเนี่ยลูกน้องคุณที่กรีดไม่ได้ก็เพราะว่าคุณกรีดไม่ถึง คุณก็บอกว่ายาเราไม่ดี ลองกรีดให้ถึงเยื่อดู ผมลองไปกรีดให้เฒ่าแก่เขาดูเชื่อไหมว่าน้ำยางไหลซะจนเฒ่าแก่บอกอ๋อ เนี่ยไอ้8 ปี ทีนี้ สิ่งที่พิสูจน์ที่ผมเห็นหลายๆอย่างนะครับ ก็คือผมได้เรียนรู้โรคยางพารามีเยอะมากเยอะจนทุกวันนี้ผมยังยอมรับเลยว่ามันมีขนาดนี้เหรอ ไอ้อย่างที่เปลือกเน่าโคนเน่าที่ยางไม่ออกนะครับเป็นเคสใหม่ที่ผมเจอ ผมเพิ่งเจอ2 เดือนที่แล้ว คือมันจะมีรอยปลีอยู่ตรงนี้โคนต้นยางยางเปลือกสวยมากนะครับเปลือกสวยมากต้นใหญ่มากแต่ไม่ออกไม่มีน้ำยาง ผมเลยลองเอามีดฟันดูถ้าเจอนะครับลองฟันดูนะครับพี่ตุ้ม เปลือกจะเน่ารอบต้นเลย เปลือกจะเน่าแล้วมันเน่าตั้งแต่หน้ากรีดเราลงไปเลย นี่คือเคสหนึ่งถ้าไม่ฟันถ้าไม่ลองถากดูแล้วพ่นยาพวกเราดูเนี่ย จะไม่มีวันได้น้ำยางเลยครับ แล้วก็จะมีแต่รอวันตาย และผมแนะนำวิธีขายอีกเคสหนึ่งยางเล็กนะครับ ถ้าเราจะขายให้ได้เนี่ย มันต้องพิสูจน์ให้รู้ว่านี่คือยางคุณเป็นโรค ถ้าท่านมีแมกกาซีนเล่มดำเล่ม250คุณลองเปิดหน้า77นะครับ ให้เขาอ่านโรคเดียวพอคือโรคลาชมพูนี่คือเคล็ดลับในการขายให้ยางเล็กเพราะปกติเราเข้าสวนนี่เขาจะบอกว่ายังไม่ใช้ เพราะยางยังไม่ได้กรีดเดี๋ยวรอกรีดก่อนค่อยใช้ลองเปิดหน้า77ให้เขาดูนะครับคุณจะเจอโรคราชมพู ไอ้ราชมพูนี่ พอจะยกตัวอย่างมีอาจารย์คนหนึ่ง เขาจะรีบ ไปทำปลูกมันเขาละโดยที่เขาปฏิเสธเราเขาบอกว่ายังไม่ใช้ขอให้เปิดหน้าก่อน แต่พอผมเปิดลาชมพูให้อ่านแค่นั้นนะครับเลิกปลูกมันเลยจับมือเราเดินรอบสวนเลยเพราะ เขาจะบอกว่าถ้าเป็นมากๆเข้าไอ้ราชมพูมันเริ่มต้นจากยางอายุ3 ปีมันเริ่มเข้ามันอยู่ในอากาศอยู่ในฝนมันรอจังหวะ พอผมเอามีดไปกรีดไปเปิดให้ดูนะครับเปิดไอ้ตัวลาชมพูเนี่ยถ้าอ่านนี่แหละครับลาชมพูเราลองมีดเปิดแผลให้ดูมันจะเป็นวันสีแดงมันจะเป็นสีแดงเข้มและจะไม่มีท่อน้ำยางเลย และอ่านประกอบกับหน้า77ของผมเนี่ยจะบอกว่าจะทำให้ยางแคระเกร็งเปิดกลีบไม่ได้ และพอเป็นหนักเข้าจะทำให้กิ่งยางตายและต้นตายแค่นั้นเองครับขายได้ทันที
อืม
และผมขายทุกวันนี้ผมขายยางเล็กขายง่ายกว่ายางโต ถ้าใบเหลืองนะครับถ้าลักษณะใบเหลืองอย่างด้านหลัง ให้วินิจฉัยเลยว่า ดินคุณมีปัญหา ลองให้เขาใช้ซอยไลท์ผสมน้ำ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรลด4ต้นภายใน1อาทิตย์จากสีเหลืองจะเป็นสีเขียว ขนาดเคสของผมเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นดินลูกรัง พื้นดินลูกรัง อย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็คือให้วินิจฉัยว่ายอดรากนะครับรากกลางคือเน่า เพราะผมขุดทุกเคส ลายไหนที่ผมบอกว่าให้ลองขุดดูซิบอกไม่ขุด มึงของมึงอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็แล้วจบผมขึ้นรถกลับ เดี๋ยวโทรหาผมเองทีนี้ ให้ซอยไร้ลาด แล้วก็ใช้ อิเลเซอร์วันบวกพาร์ทเวย์1ฝาต่อน้ำ20 ลิตรลดสัก2ครั้ง4วันครั้ง4วันครั้งแต่ขุดก่อนนะครับขุดโคนขุดตรงราก ผมเอาหัวเป็นประกันให้ว่าหาย เพราะผมทำมานี่ประมาณสัก20-30 สวนหายทุกสวนครับ นี่คือวิธีการที่เราจะแนะนำสินค้าของเราแล้วก็วิธีการที่ นำเสนอในการที่จะขายบางทีถ้าเราเรียนรู้เองมันต้องใช้เวลามากผมต้องใช้เวลาผมต้องอะไรมาก ทีนี้ผมมีโอกาสก็คือผมแนะนำให้ทดสอบอย่างนี้ให้ทดลองและ ถ้ายังไงไม่ได้ขายลองโทรหาผม เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีให้นะครับอย่างใบเหลืองทั้งสวนผมเจอมาหมดแล้ว2 อาทิตย์ครับเปลี่ยนหมดผัวเมียทะเลาะกันให้เวลาอาทิตย์เดียวครับกลับไป เมียทั้งจ๋าทั้งจ้าชิบเรียกกินข้าวโอ้โหสารพัดครับเพราะแค่เวลาแค่2 อาทิตย์ครับ อันนี้คือผมพูด แม้แต่เดือนมีนาเมษานะครับหน้าแล้งนะครับมันเขียวน่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะขายได้ไม่งั้นเขาก็รออย่างเดียวคือรอให้เปิดหน้ายาง จางให้เราก็ไม่ได้ขาย
อันนี้คือซอยไลท์
ครับแล้วก็ราดซอยไลท์ครับ ผสมน้ำ20 ลิตรซอยไลท์1ช้อน ลด4วันครั้งสัก2 ครั้งอันนี้คือที่ตายจากยอดนะครับ ที่ตายจากยอด แล้วก็ให้สังเกตโคนนะครับถ้าโคนต้นยางนี่คุณวัดลองกลับไปภาพเดิมสิไม่ กลับไปตรงโคนที่เราจะลากนะ ถ้ามีรอยปีแตกนะครับ ไอ้ยางเล็กนะ
กินข้าว
ถ้ามีรอยปีแตกให้ลองเอามีดฟันดูเพราะว่า หลายๆเคสที่ผมเจอมันจะแกนเน่ามันจะเปลือกไอ้ตรงท่อน้ำยางที่มีท่อน้ำยางเน่าหมดเลยครับเนี่ยอย่างนี้เน่าหมดเลยครับถ้าไม่ฟันออกเนี่ย เล็กกว่านี้ก็เน่านะอาจารย์ คือมีรอยนิดเดียวก็เน่า นี่มันจะเป็นเราต้องทำอย่างเงี้ยแล้วก็พ่นนะครับยางเล็กส่วนมากทุกวันนี้เป็นเคสนี้เยอะมาก ผมให้เวลา2 อาทิตย์อาจารย์ไปกรีดมีน้ำยางไหลมีท่อน้ำยางทั้งที่เปลือกเน่าอยู่ผมก็ยังงงอยู่เลย แต่ผมก็ไม่ให้เขากรีดก็คือเราต้องรอให้เขาฟื้นตัวก่อนอะไรก่อนเนี่ยยางรุ่นนี้จะเป็นโรคเยอะมาก โรคนี้ให้วินิจฉัยอย่างนี้เพราะ สาเหตุก็คงมาจากพื้น อันนี้เป็นความคิดของผมเองนะไม่รู้ท่านประธานท่านจะตอบไงคือผมว่านะเพราะว่าบ้านเราจะไถ ฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วก็ส่วนมากจะไถตัดไอ้แล้วก็ใส่ขี้ไก่ขี้วัวโดยไม่ได้ผ่านการหมัก ก็คงรากก็คงจะดูดเอาพวกแบคทีเรียพวกแบคทีเรียพวกเชื้อราต่างๆเข้าไปนะฮะนี่คือสาเหตุ อย่างนี้ก็คือใช้ซอยไลรถ ผสมน้ำ1 ช้อน5 ลิตรลดรอดหมดครับแล้วก็พ่นพาร์ทเดย์เลเซอร์วัน
อันนี้หมูเปื่อย
โอเคครับ ทีนี้ผม อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ทำนะครับ ทีนี้ผมจะย้อนเข้ามาดูตรงผมทำคือผมจะค่อยๆรับมาทีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเองโดยมันเป็นอัตโนมัติของมัน ถ้าเราจะรู้ก่อนเนี่ยผมไม่สามารถที่จะรับได้เลย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ทุกวันนี้ผมรู้ละผมจะตกกินยังไง <laughs> ผมทำเนี่ยผมทำทั้ง A ทั้ง B นะอาจารย์ทำทั้ง A ทั้ง B ทำไปมั่วไปหมดแหละไอเราไม่รู้ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ จาก A มันล้นอยู่หมื่นกว่าผมตกมา B แซงอ่ะ <laughs> นี่คือผมค่อยๆเรียนรู้มีความสุขที่ได้ทำ ทุกวันผมจะตื่นสัก10 โมง เที่ยงผมออกทำงานแต่ผมกลับ4 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วแต่คือ แต่ผมเข้าสวนตลอดการเราขายสินค้าพวกนี้ถ้าเรานั่งขายอยู่บ้านนะครับอาจารย์40 คน 50 คนอยู่ข้างหลังผมนะผมหลุดหมด แต่นี่ของผมเข้าสวนทุกสวน ผมเข้าบางทีหมู่บ้านหนึ่งผมเข้าแค่สวนเดียวครับ เขาวิ่งมาซื้อที่บ้านผมไปขายกันเป็นสิบสิบชุด